ได้เวลาฝึกอ่านและเขียนกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ เอ๊ะแล้วเด็กๆอยู่ที่ไหนกันคะ
เนี่ยค่ะนั่งอยู่หน้าจอเต็มไปหมดแล้วค่ะคุณหน่อยเตรียมพร้อมกันแล้วค่ะปรบมือค่ะ
โอ้ เตรียมพร้อมเลยใช่ไหมคะเก่งมากปรบมือให้ก่อนเล ย ยอดเยี่ยมเอาละค่ะครูแอน
ยอดเยี่ยม นะคะ วันนี้เราจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ สระอึกันค่ะ
ส ระอึเป็นยังไง
เป็นอย่างไรนะคะคุณครูหน่อยสระอึอะค่ะ
สระอึคล้ายๆกับสระอิแต่มีอะไรคะเด็กๆที่ไม่เหมือน
อะไรนะคะอะไรนะคะ
อ๋อ
แย่งตอบกันใหญ่เลยค่ะ
โอ้แย่งกันต่อไปใช่มี
มี
วงกลมนะคะ
วงกลมอยู่ข้างบนเนี่ยนะคะมันมีคำ
ที่ออกเสียง
ที่ออกว่าสระอึอะค่ะคำที่ออกเสียงสระอึเนาะ
สระ จะให้เด็ก
มันมีคำอะไรบ้างนะคะคุณหน่อย
ให้เด็กๆช่วยคิด
อ๋อได้เลยค่ะได้เลยค่ะเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆช่วยคุณครูคิดหน่อยนะคะ
ให้เด็กๆช่วยคิดนะคะ โอ้ ใช่เอ๊ะ
นั่นไงคะนั่นไงคะคุณหน่อยได้ยินเสียงมาแล้วค่ะ
มีคำว่าอะไรบ้างนะ
คำว่าอะไรนะคะ
เอ๊ะอะไรนะ
อะไรนะอะไรนะ ฮะฮะฮะ
ถอถุงถอถุง
ถอถุงเหรอคะ
ทอ ทอ
ถอ
ถอ
อ่ะถอถุงก่อนค่ะถอถุง
ถอ ถออึถึสิคะ
ถออึถือเอ๊ะแล้วถออึถือ
อ่าถออึถึอ่า
มันมีความหมายไหมคะคุณหน่อย
ไม่มีค่ะ
ต้องเติมอะไรคะ
ต้องเติมตัวสะกด
ตัวสะกดเอ๊ะถออึถือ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 อะไรดีนะอะไรดีนะ
เอ คือ เติมอะไรที่มันมีความหมาย
ถออึ งอถึงอ๋อเต
ถึงอ่าถิออึงอ
มตัวสะกดคือ
ถ
งอึงูไปเลยค่ะถออึงอ
ง อ่า แล้วจะมีคำว่าอะไรอีกนะช่วยคิดสิคะเด็ก
ถึง แอนได้ยินนออะไรนะนออะไรนะนออะไรนะ
ๆนออึ
อ๋อนออึเหรอคะอ่ะนอ
นออึ นออึนึ เอ๊นออึนึมีความหมายไหมเนาะ
นอ อึ
นออึอะไรดีนะ
อะไรนะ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 
อ๋อนี่ โอ้เด็กๆบอกว่ากำลังนึกอยู่
อ๋อนออึ
นอ อึนึกก็
กอนึกเด็กๆกำลังนึกอยู่
นึก อ่า กำลังนึกอยู่
จ้า ได้ยินอีกแล้วค่ะคุณหน่อยได้ยินมาอีกแล้วค่ะได้ยินอีกแล้วนะคะ
เอ๊ะตัวอะไรนะตัวอะไรคะ
อะไรนะอะไรนะบอใบไม้อะค่ะ
บอใบไม
บอ้บอ
บออึ
อึ
บึใช่ไหมบออึบึ
บอ อึ
บึ บึเอ๊ะอะไรนะ
บือยังไม่มีความหมายค่ะต้อง
บออึ
อึ
อู้บอก
บออึ
งองู
งอบึง
งองูเติมงองูตัวสะกดงอบออึงอบึงเอ๊ะ
เอ องอบึงบึงก็มีความหมายนะคะคล้ายๆกับสระน้ำเอ๊ะคุณหน่อยถ้าเราเติมตัวนี้เข้าไปล่ะ
ใช่ค่ะ เอ๊ะ แต่บางคนทำหน้าไม่ยิ้มเลยเขาเรียกว่าอะไรนะ หน้าบึง
บึงอ่ะเติมไม้โท
อ่า บออึ
บออึงอบึงไม้โท
งอบึงไม่พอ บึงเออบึงเอ๊ะช่วยคิดอีกหน่อยมีมีมีคำว่าอะไรคะตัวอะไรนะ
บึงเลยค่ะ มีอีกค่ะมีอีกค่ะมีอีกค่ะ ต่อเต่าค่ะต่อเต่าค่ะ
อ๋อตออึ
ต่อ
ตออึตึเอ๊ะจะเติมอะไรให้มีความหมายดีนะโอ้เด็กบอกที่มันเป็นสูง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 อะใช่ไหม
ต่อ สูงสูงเหรอคะสูงสูงเหรอคะต่ออือ
ตออึกอ ตึกโอ้เก่งมากเอ๊ะใครอยู่ตึกบ้างนะว้าย
อ่า ครูแอนค่ะครูแอนค่ะครูแอนอยู่ตึกค่ะ
ต่ออึ
ต่อตึกคอนโด
ต่ออึกอตึก
อ่ามีอีกอันหนึงค่ะที่เป็นสัตว์คุณหน่อยนึกออกไหม
อะไร
ที่เป็นสัตว์อ่ะอุ้ยเด็กๆนึกออกแล้วค่ะออ่างค่ะออ่างค่ะ
ใช่ไหมที่เป็นสัตว์
อ๋อ
อึอึอึ
เอ๊ะออืออือจะเป็นสัตว์ได้ยังไงนะ
งอ
ออื
อึงไงอึงอึง
อ
อึงสะกดยังไงคะ
อึงไม้เอก
เอก
อึงอึงคู่กับอะไรคะอึงจะต้องคู่กับอะไรนะ
อึงคู่
อึงอะไรนะอึงอะไรนะ
กับ
อึงอ่างนั่นเองค่ะอ๋อ
อึ
อางออ่างไม่เอกอ่า
อ่าง
อึงอ่างเด็กๆค่ะคราวนี้เรามีสองคำมาแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราเอาคำพวกเนี้ยมารวมกัน เด็กๆลองนึกสิว่ามันจะมีคำไหนที่สามารถรวมกันได้บ้างนะ
แล้วมีความหมาย
อ่าดูในนี้สิคะ
ว้าวมีคนยกมือ
มีไหมคะ อะไรนะคะคำว่าอะไรนะ
คำว่าอะไร
นึกเหรอคะอ่านึกนึกนึกขึ้นมาก่อนนึก
นึกนึกมาอึกอ
อึ
นึก
นึกนึกอะไรดีคะ
คะคำว่าอะไรนะคะคำว่าอะไรนะ
นึกบึ้งได้ไหมคะ นึกบึ้ง
อ๋อไม่มีความหมาย
ไม่ได้ต้องนึก
นึก
ถึงอ่าคำนี้นะคะนึก
ถึง
ถึง
นึกถึง เอ๊ะเรามีอะไรอีกนะที่เอามารวมกันแล้วมีความหมาย
มีไหมคะหมดหรือยังเอ่ยถ้าบึ้งล่ะคะบึ้งเติมได้ไหม
บึ้ง ว่าอะไรที่จะมีความหมาย
เติมได้ไหมคะอ่ะลองดูเนาะลองดู
บึ้งอะไรดีคะ บึ้งบึ้งบึ้งอะไรดี บึ้ง
งอบึงไม่โท
บึ้ง
บึ้ง
บึ้งบึ้งอะไร
บึ้งตึงค่ะบึ้ง
ไม่ยิ้มใช่ไหมคะ
ไม่ยิ้ม
บึ้ง
หน้าบึ้งตึงกำลังโหหงุดหงิดอยู่นะคะ
ตึ
ต่ออึงอตึงเอาละเด็กๆเรามาช่วยกันอ่านใหม่อีกรอบนึงสิคะขอเลยนะคะ
อึงอถึง
นออึกอนึก บออึงอบึงไม่โทบึ้งตออึกอตึก ถ้าเป็นสองคำออึงออึงไม่เอกอึงออางออางไม่เอกอางอึงอางนออึกอนึกหออึงอถึง นึกถึง บออึงอบึงไม่โทบึ้งตออึงอตึง บึ้งตึง ยังไม่หมดค่ะคุณครูหน่อย
คุณครูแอน
เด็กๆรออยู่ใช่ไหมคะเด็กๆนานไปไหมไม่นานใช่ไหมคะอ่าเด็กๆอดทนมีความอดทนรอได้แขวนก็มีคำมาให้เด็กๆฝึกอ่าน
อ๋อค่ะครูแอน
ได้เช่นกันค่ะคุณครูมีคำมาให้เด็กฝึกอ่านนะคะนี่อ่านว่า
ตอบสระอึนะคะเด็กๆสะกดสิคะ
หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่งอันนี้หนึ่งนะคะต่อไปค่ะต่อไปค่ะ
ไปค่ะ
ขออึนอขืนไม่โทขึ้น
ค่ะเด็กๆสะกดได้สะกดตามเลยนะคะ
คออิดอคิดถออึงอถึงคิด
ถึง
อีกคำหนึ่งค่ะออึงออึไม่เอก
อึง
ออางออางไม่เอกอ่างอึงอ่าง
ต่อไป
ค่ะค่ะออึดออึดออะดออัดอึดอัด
อ่า
เด็กๆเก่งมากเลยค่ะคุณหน่อยคะให้รางวัลค่ะปรบมือค่ะเอ๊ะจะเก่งจริงหรือเปล่านะจะจำได้จริงหรือเปล่าเนาะคุณครูขอทดสอบหน่อยนะคะเด็กๆทุกคนไปหยิบหนังสือเล่มนี้มาเตรียมไว้ค่ะหยิบหนังสือเล่มนี้มาแล้วใช่ไหมคะอ่าหยิบมาแล้วเปิดเลยค่ะ
แล้วก็อย่าลืม
อ๋อ
ดินสอ ยางลบด้วยนะคะ
จ้าเด็กๆเตรียมพร้อมมาแล้วเปิดหนังสือไปที่หน้าสามสิบเลยค่ะนี่นะคะหน้าสามสิบนะคะ
เอ๊ะแต่ว่าคำคุ้นๆไหมคะ
คุ้นหรือเปล่าเออเด็กๆบอกว่าคุ้นเลยอ่านมาแล้วค่ะ
อ่านมาแล้ว
ก่อนอื่นอดใจรอนิดนึงค่ะอย่าเพิ่งอ่านนะคะเราต้องมาอ่านคำสั่งก่อนนะคะ
อ่าอ่านคำถาม
เด็กๆอ่านคำสั่งตามคุณครูเขียนคำในช่องว่างให้ถูกต้องและอ่านประโยคอีกครั้งหนึ่งนะคะเขียนคำในช่องว่างให้ถูกต้องและอ่านประโยคเก่งมากค่ะทั้งหมดนี้คือคำเหมือนเดิมตรงนี้คือช่องว่างเหมือนเดิมเด็กๆรู้แล้วนะคะแล้วเราค่อยมาอ่านประโยค
อะไรบ้าง
เอ๊ะวันนี้มันไม่มีไม่มีอะไรนะคะมีใครสังเกตเห็นบ้าง
ไม่มีอะไร
ขาดอะไรไปคะที่อยู่ตรงนี้
ขาด
อ๋อ
ข้อ
ขาดข้อค่ะตัวเลขที่เป็นข้อนะคะไม่เป็นไรค่ะเรามานับช่องว่างก็ได้ค่ะช่องว่างมีเท่าไหร่คะหนึ่งสองสามสี่ห้าช่องว่างมีทั้งหมดห้าช่องเอ๊ะแล้วคำล่ะคะหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าคำเช่นเดียวกันนะคะหมายความว่าหนึ่งคำต่อ
หนึ่งข้อหนึ่งช่อง
นะคะเอาละเรามาเริ่มอ่านคำกันก่อนเราเคยอ่านแล้วเมื่อกี้แต่ว่าเราก็ต้องสะกดอีกเหมือนเดิมนะคะ หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่งวิเด็กๆไม่ได้ปรากฏตามครูแอนแล้วค่ะเพราะเด็กอ่านได้แล้ว เด็กๆอ่านตามไปเลยค่ะ อ่านพร้อมกันไปเลยอ๋อ ขออึนอขืนไม่โทขึ้น คออีดอคิด ถออึงอถึง คิดถึง เก่งมากๆเลยค่ะ ออึดออึดออะดออัด อึดอัดอ่าออึงออึงไม่เอกอึงออางออางไม่เอกอ่าง
อึงอ่าง
มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ
หนึ่ง
ขึ้น คิดถึง อึดอัด แล้วก็
อึงอ่าง
อ่าแล้วค่ะ ทีนี้เรามาดูประโยคบ้าง อ่านประโยคตรงนี้ต้องอ่านตามคุณครูแล้วล่ะค่ะ เริ่มนะคะ พร้อมนะคะ
ค่ะ
ชออาวอชาว สออัวนอสวน ชอไอชัยไม่โทใช้ ลออิงอลิง
ช
ชาวสวนใช้ลิง ตรงนี้ค่ะ ตอโอนอตนไม่โทต้น มออะมะ พอรออาวอพราวไม่โทพราว
ต้นมะพร้าว
ดูบรรทัดต่อไปก่อนค่ะ พออีพีไม่เอกพี่ สออบอสอบ ดอไอใดไม่โทได้ ทออีทีไม่เอกที่
พี่สอบได้ที่
เด็กๆอย่าลืมชี้นะคะ ใช้นิ้วมือชี้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะบรรทัดที่สามแล้วค่ะชออะนอฉัน
ชออะนอฉัน
คออุนอคุณ ตออาตา ลอแอะและ คออุนอคุณ ยออายอยาย คุณตาและคุณยาย บรรทัดที่สี่แล้วค่ะ วอเอเว ลออาลา ปอโอนอฝน ตอโอกอตก
เวลาฝนตก
ชออะนอฉัน ดอไอใดไม่โทได้ ยออินอยิน สอเอียงอเสียง
ฉันได้ยินเสียง
รออ งอรอไม่โทร้อง
รอองอรอไม่โทร้อง
ไปบรรทัดสุดท้ายค่ะชออะนอฉัน รออูรูไม่โทรู้ สออึกอซึก
ฉัน
ฉัน
รู้สึก
มอเอือเมื่อไม่เอกเมื่อ ออาอากออาสอกาด รออนอร้อนไม่โท ร้อน มออากอมาก
เมื่ออากาศร้อนมาก
เอาละค่ะ คราวนี้เราจะมาดูว่า ในแต่ละประโยคเราจะเติมอะไรบ้างนะคะ อ่านไปพร้อมๆคุณครูเลยก็ได้ค่ะ ชาวสวนใช้ลิง ต้นมะพร้าว ชาวสวนใช้ลิงทำอะไรต้นมะพร้าวคะคุณครูหน่อยรู้ไหมทำอะไรนะคะ
คุณครูหน่อยเอ๊ะ
ดูคำในนี้ค่ะใช้ลิง
ดูคำ ข้างบนสิคะ
หนึ่งต้นมะพร้าวรู้เรื่องไหม
ไม่รู้เรื่องค่ะ
ชาวสวนใช้ลิง
ต้อง
คิดถึงต้นมะพร้าวรู้เรื่องไหมคะ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะต้องอะไรคะเด็กๆอ้ามีคนตอบมา
ต้องอะไรดี
บอกว่า
ชาวสวนใช้ลิง
ขึ้นต้นมะพร้าว
นะคะเราก็เอาคำว่าขึ้นนี้ค่ะ มาเติมขอ
อึ
อึนอ
นอขืน
ขืนไม่โทขึ้นเสร็จแล้วขีดคำว่าขึ้นทิ้งนะคะ ต่อไปค่ะต่อไปค่ะ พี่สอบได้ที่
ที่เท่าไหร่นะ
ที่เท่าไหร่นะ ที่เท่าไหร่นะเด็กๆบอกมาเลยค่ะ ที่
ที่
หนึ่งพี่สอบได้ที่หนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ
ฉัน
เจาะฉันฉัน
ฉัน
คุณตาและคุณยาย
ฉัน
เวลาเออคนละอันนะคะ ฉันคุณตาและคุณยาย ฉันทำอะไรคุณตาและคุณยายนะ
เติมอะไรไปบ้างแล้ว เติมคำว่าขึ้นกับหนึ่งใช่ไหมเหลืออยู่สามคำเอ๊ะฉันอะไรดีนะ
ฉัน อึดอัดคุณตาและคุณยายได้ไหมคะ
ไม่ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะคะฉัน
ใช่ คิดถึงคุณตาและคุณยาย
เอาคิดถึงนี่มาเติมนะคะ
ต่อไป
จ้าข้อต่อไปค่ะ เวลาฝนตก ฉันได้ยินเสียงร้องได้ยินเสียงอะไรร้องคะ
เอ๊ะอะไรร้องนะ
เหลือสองคำแล้วค่ะอึดอัดกับอึ่งอ่างเอาอะไรมาร้องคะ
เหลือแค่สอง โอ๊ย เด็กๆบอกว่าเคยได้ยินเสียงเวลาฝนตกอึ่ง
อึ่งอ่างได้ยินเสียงอึ่งอ่างร้องนะคะ
อ่า ง
สุดท้าย ฉันรู้สึกเมื่ออากาศร้อนมากรู้สึกเป็นยังไงคะ
เหลือคำสุด
เหลือคำสุดท้ายคืออึดอัดเอาคำว่าอึดอัดมาเติมนี้นั่นนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เมื่อเด็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืม เขียนชื่อจริง เขียนชั้น แล้วก็ส่งงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ่ายรูปส่งงานมาใต้คลิปด้วยนะคะ คุณครูจะรอค่ะ